มูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรี ร่วมกับ มูลนิธิธัมม พุทธะ องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม สภาองค์กรเยาวชนคนสร้างชาติ และสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม
สวัสดีครับ ชื่อสุรวัฒน์ นามนู ชื่อเล่นชื่อ ตง
ผมอาร์ต สัจกำลังดี
สวัสดีค่ะ ลี่นิชาพัฒน์เคนดาค่ะ
โบนัส รัตติมาจันกระจ่างค่ะ
หมวย นฤมล แสงย้อย
พวกเรา ทีม T.U.N.E Dessert
ผ้าย้อมคราม นับเป็นของที่ระลึกที่มีชื่อเสียงอย่างหนึ่งของจังหวัดสกลนคร เป็นดินแดนที่มีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมมายาวนาน เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่า ผ้าผิวสวย เพราะเป็นผ้าที่ผ่านการย้อมด้วยกระบวนการแบบพื้นบ้านโบราณ ไร้สารเคมี ไม่เป็นอันตรายต่อผิว ใส่แล้วรู้สึกเย็นสบาย มีกลิ่นหอมของผ้าที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายอีกด้วย การทำผ้าย้อมครามถือเป็นหัตถกรรมเกษตร ซึ่งนอกจากจะต้องใช้ฝีไม้ลายมือในการทอผ้าแล้ว ยังต้องให้ความสำคัญกับการปลูกคาม ซึ่งความมหัศจรรย์ของการย้อมผ้าคามคือ กระบวนการเกิดสีที่แปรเปลี่ยนไปตามปัจจัยแวดล้อมทางวิทยาศาสตร์ นับเป็นภูมิปัญญาไทยอย่างหนึ่งที่ควรอนุรักษ์ไว้ครับ และจากการทอผ้าย้อมคาม ก็จะนำผ้าย้อมคามเหล่านั้นมาตัดเป็นเครื่องนุ่งห่ม ผ้าคลุมไหล่ กระเป๋า เพื่อแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ส่งออก ซึ่งเศษผ้าที่เหลือจากการนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เหล่านั้น ทีม T.U.N.E Dessert จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้เล็งเห็นถึงประโยชน์ของเศษผ้าเหล่านี้ ที่จะสามารถสร้างมูลค่า และสร้างรายได้ให้กับผู้อื่นที่สนใจประกอบอาชีพได้ครับ
ครับก็ก่อนที่เราจะไปทำดอกไม้กันนะครับ เราก็ต้องมาทำให้ตัวผ้าคามของเราเนี่ยแข็งตัวกันก่อนนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ในการทำให้ผ้าคามของเราแข็งตัวนะครับ ก็มีดังนี้นะครับ1นะครับก็คือหม้อนะครับสำหรับต้มน้ำนะครับ แล้วก็2นะครับก็คือแป้งมันสำปะหลังครับ3นะครับก็จะเป็นตัวพระเอกของเราเลยนะครับ ก็คือเศษผ้าคามนั่นเองครับ ก็ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงวิธีการขั้นตอนการทำให้ผ้าครามของเราแข็งตัวกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะนำน้ำนะครับมาเทลงไปในหม้อนะครับ 1-2 ลิตรนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะรอให้น้ำมันเดือดนะครับ ระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนะครับ เราก็จะมาดูการที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือเราจะนำแป้งมันสำปะหลัง 1 ถ้วยตวงนะครับ มาละลายน้ำนะครับ ซึ่งนะครับอัตราส่วนในการละลายแป้งมันสำปะหลังของเรานะครับ ก็จะมีแป้งมันสำปะหลัง 100 กรัมนะครับ แล้วก็จะเป็นต่อน้ำ100 มิลลิลิตรครับ ครับผมก็หลังจากที่เราได้คนส่วนผสมทั้งสองอย่างให้เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับน้ำของเราที่ต้มไว้ตั้งแต่ตอนขั้นตอนแรกนะครับ ก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะนำ แป้งมันที่เราได้ละลายน้ำนะครับ มาเทลงในหม้อกันเลยครับ ครับนะครับก็หลังจากที่เราได้ต้มแป้งนะครับ มาเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้แป้งของเราที่ต้มไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ได้ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือแป้งของเราเนี่ยมีลักษณะสีที่มันใสขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้แป้งต้มสุกของเราเนี่ยนะครับ มาเทลงในกะละมังของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้ผ้าขาวบางนะครับ มาช่วยในการกรองระหว่างเราเทด้วยนะครับ ครับก็หลังจากที่ส่วนผสมที่เราคนไปเมื่อสักครู่นี้เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาถึงในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือการนำเศษผ้าครามของเรานะครับ มาชุบกับแป้งนั่นเองครับ ครับเสร็จแล้วนะครับเมื่อเรานำผ้านะครับมาพักไว้ในถาดแล้วนะครับเราก็จะนำผ้าพวกนี้นะครับไปตากนั่นเองครับ ซึ่งข้อควรระวังนะครับก็คือเราต้องจัดผ้าให้มีลักษณะที่สวยงามด้วยนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าผ้าแห้งในลักษณะแบบนี้นะครับมันอาจจะเอาไปใช้ต่อในการทำดอกไม้ไม่ได้นั่นเองครับ ครับก็คือการตากผ้านะครับก็คือเราต้องตากให้สวยงามนะครับนั่นก็คือเราจะตากผ้าในลักษณะที่มันเหยียดตรงแบบนี้นะครับเพราะว่าเวลาการเราจะนำผ้าตรงนี้ไปใช้นะครับมันจะได้ใช้ได้สะดวกนั่นเองนะครับ
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปเก็บผ้าที่เราตากไว้นะคะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีผ้าคามค่ะ ที่ผ่านกระบวนการทำให้แข็งตัวแล้วนะคะ ก็จะมีแผ่นใสค่ะ จะมีแม่พิมพ์นะคะ แม่พิมพ์เราก็จะมีแม่พิมพ์2แบบค่ะ แม่พิมพ์แรกนะคะ ก็จะเป็นแม่พิมพ์กลีบค่ะ แม่พิมพ์กลีบนะคะ เราก็จะมาตัดกับผ้าคามค่ะ ความกว้าง3เซนติเมตร ยาว 2.8 เซนติเมตรค่ะ เราก็จะตัดทั้งหมด 19 กลีบค่ะ แม่พิมพ์ต่อมานะคะ ก็จะเป็นแม่พิมพ์ฐานค่ะ เราจะมาตัดกับแผ่นใสค่ะ ความกว้าง 4.2 เซนติเมตร ความยาว 5.5 เซนติเมตรค่ะ ลวดนะคะ เราจะวัดขนาด 2.7 เซนติเมตรค่ะ เพื่อทำให้ดอกไม้เราดัดง่ายขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นกรรไกรค่ะ เป็นกาวลาเท็กซ์ แล้วก็มีไม้บรรทัดค่ะ มีแท่งกาว มีปืนกาวค่ะ แล้วก็จะมีพินปักสูตรนะคะ เราได้ทำการทดลองใช้เข็มกลัดแล้วค่ะ ปรากฏว่า ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ เพราะว่าดอกไม้เรามีขนาดใหญ่เกิน เราจึงเปลี่ยนมาเป็นพินปักสูตรค่ะ ปรากฏว่าประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่า เราปักแล้วยึดติดกับเสื้อได้ดีค่ะ แล้วก็สวยงามด้วยค่ะ วัสดุตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ของเราก็จะมีไข่มุกค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะมีใบไม้ปลอมค่ะ ที่เราทำการพ่นสเปรย์สีเงินเสร็จแล้วค่ะ ถ้าใครอยากหาอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมก็สามารถหาได้ตามความชอบของแต่ละบุคคลได้เลยค่ะ
เราจะมาประกอบดอกกันนะคะ
เรามาเริ่มประกอบดอกไม้กันเลยค่ะ เริ่มจากการทากาวลาเท็กซ์ลงที่กลีบนะคะ ต่อมานำลวดที่เราตัดไว้ค่ะ มาวางไว้ตรงกลางค่ะ แล้วประกบด้วยกลีบอีกกลีบหนึ่งค่ะ เราจะทำแบบนี้เหมือนๆกันนะคะ จนครบ8กลีบค่ะ เราจะมีกลีบด้านใน3กลีบนะคะ ที่เรายังไม่ได้ติดกาวค่ะ แล้วก็จะมีกลีบด้านนอกค่ะ ที่เราติดกาวใส่ลวดด้านในทั้งหมด8กลีบค่ะ เรามาเริ่มประกอบกลีบกันเลยนะคะ กลีบที่1นะคะ ม้วนเข้าค่ะ แล้วติดด้วยกาวร้อนนะคะ กลีบที่2นะคะ เราจะติดระหว่างรอยทับของกลีบแรกค่ะ ติดด้วยกาวร้อนเหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้องติดเยอะนะคะ ต่อมากลีบที่3นะคะ ติดตรงข้ามกับกลีบที่2ได้เลยค่ะ จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ต่อมากลีบที่4ค่ะ ติดระหว่างกลีบที่3และกลีบที่2ค่ะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วติดด้วยกาวร้อนค่ะ ใส่กาวร้อนนิดเดียวนะคะ ต่อมากลีบที่5นะคะ ติดตรงข้ามกลีบที่4ได้เลยค่ะ จะได้ในลักษณะนี้นะคะ กลีบที่6นะคะ จะติดระหว่างกลีบที่4และกลีบที่5ค่ะ ติดตามลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ติดด้วยกาวร้อนค่ะ จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ กลีบที่7ค่ะ ติดตรงข้ามกับกลีบที่6เลยค่ะ ติดด้วยกาวร้อนค่ะ จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ต่อมาเราจะมาคลี่กลีบออกนะคะ ดัดตามรูปทรงของดอกไม้เลยค่ะ เราจะได้ดอกไม้ในลักษณะนี้นะคะ ต่อมากลีบที่8ค่ะ จะติดระหว่างช่องดอกไม้นะคะ ยึดติดด้วยกาวร้อนเหมือนเดิมค่ะ จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อมากลีบที่9ค่ะ ติด ตรงข้ามกับกลีบที่8เลยค่ะ ต่อมากลีบที่10นะคะ จะติดระหว่างกลีบที่8และกลีบที่9ค่ะ จะได้ในลักษณะนี้นะคะ แล้วต่อมากลีบที่11ค่ะ ติดตรงข้ามกับกลีบที่10นะคะ ระวังมือกันด้วยนะคะ ติดด้วยกาวร้อนเหมือนเดิมค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาเราจะมาดัดกลีบให้สวยงามตามที่เราชอบเลยนะคะ จะได้ดอกไม้สวยงามลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะตัดแผ่นใสตามแม่พิมพ์ฐานค่ะ และตัดผ้าให้มีขอบยาวมากกว่าแม่พิมพ์ฐานนะคะ1เซนติเมตรค่ะ จะได้ทั้งหมด2ชิ้นนะคะ เราจะยึดผ้ากับแผ่นใสด้วยกาวร้อนนะคะ ใส่นิดเดียวนะคะ เราจะใช้กรรไกรตัดขอบมุมของผ้าค่ะ เพื่อที่จะพับให้เข้ารูปกับแผ่นใสค่ะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วติดด้วยกาวร้อนค่ะ กาวร้อนเราจะติดบนผ้านะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วเราจะทำทั้งหมด2ชิ้นค่ะ พอเราได้ฐานดอกไม้ครบ2อันแล้วนะคะ เราจะเริ่มประกอบฐาน ดอกไม้ของเราเลยค่ะ เราจะทากาวร้อนบนฐานนะคะ แล้วติดกับก้นดอกไม้ค่ะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราจะใช้พินค่ะ ใช้กาวร้อนค่ะ ติดพินบนฐานค่ะ จับพินให้มีลักษณะตรงที่สวยงามค่ะ แล้วฐานอีกอันนะคะ แล้วก็จะมาติดปิดอย่างนี้ค่ะ จะได้ ลักษณะแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราจะมาตกแต่งดอกไม้ด้วยไข่มุกนะคะ เราจะร้อยไข่มุกใส่ในลวดค่ะ เพื่อที่เราจะตกแต่งได้ง่ายขึ้นค่ะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะใส่ไข่มุกไปรอบๆดอกไม้เลยนะคะ เราจะได้แบบนี้ค่ะ สวยงามค่ะ ท่านใดอยากตกแต่งเพิ่มเติมก็สามารถตกแต่งตามความชอบของแต่ละบุคคลได้เลยนะคะ
สวัสดีจ้า ถึงไหนกันแล้ว
กำลังแพ็คดอกไม้ใส่แพ็กเกจอยู่
แล้วคิดหรือยังว่าแบบจะขายดอกละเท่าไหร่
นี่ไง คำนวณต้นทุนราคาออกมาแล้วรวมแพ็กเกจจิ้งก็คือจะตกดอกละ11 บาท
แล้วแบบจะไปขายที่ไหนอ่ะ
ตอนแรกอะว่าจะไปขายที่ตลาดผ้าคามที่จังหวัดของเราแต่ว่าช่วงนี้สถานการณ์มันก็ มีโรคโควิดระบาด งั้นเรามาขายออนไลน์ดีไหม
ก็ดีนะแบบ คนจะได้แบบเข้ามาดูแล้วแบบเลือกซื้อกันได้เยอะ
ใช
ถ้าเราไปขายที่โรงเรียนกันด้วยไหม
่
เผื่อครูท่านอื่นสนใจ
ก็ดีนะ
ใช่แล้วก็เอาเป็นแบบ
สินค้า
สินค้าของโรงเรียนเราเลย
ใช่
ครับ ทางพวกเราหวังว่าอาชีพการสร้างเข็มกลัดจากเศษผ้าจะเป็นอาชีพที่สตรีสามารถนำไปต่อยอดสร้างรายได้และทำเป็นอาชีพเสริมได้นั่นเองครับ ซึ่งเศษผ้านั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเศษผ้าคามเท่านั้น อาจจะเป็นเศษผ้าประจำจังหวัดของแต่ละจังหวัดก็ได้นั่นเองครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรี ร่วมกับ มูลนิธิธัมม พุทธะ องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม สภาองค์กรเยาวชนคนสร้างชาติ และสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม